เลยไปใช้กับหมอแล้วให้หมอนวดเลย
อ่า มีคนมาถามเยอะว่าอยู่ตรงไหน
ที่พนัสเราไม่มีที่พนัสเราไม่ได้มีจุดขายค่ะ
จะ อ่าใช่ใช่ ใช่
แต่เรามาขายอยู่ที่นี่ค่ะ
ใช่หากินยากนะจากที่ไหน
หากินยากตัวนี้บอกได้เลยว่าณตอนนี้ที่นี่ปีที่ผ่านๆมาที่นี่ที่เดียวในแปดริ้วเลยค่ะ
หากินยากไม่มีใครทำ
เพราะว่าคนที่จะทำอ่ะถ้าจะทำขนมตัวนี้นะคะไปทำอย่างอื่นกินดีกว่าค่ะเพราะว่ากว่าจะได้ทำขนมพวกนี้มันไม่ได้ง่ายๆค่ะ ถ้าพูดตามภาษาแม่ค้าขอโทษนะคะเขาจะบอกว่าไม่ทันแดกเราทำขนมตัวนี้ค่ะจะเป็นแบบนั้นจริงๆพี่ประวันไปสอนนักเรียนเด็กๆก็จะบอกเลยว่าป้าย่างลูกชิ้นขายดีกว่าค่ะกว่าจะให้นั่งปั้นไส้กันนี่แหละค่ะก่อนพอปั้นไส้ก็บิดไปบิดมากันแล้วค่ะ ถ้าทำแป้งไม่ได้เขาก็ไม่เป็นแผ่นให้เรานะคะถ้าต้องทำแป้งให้ได้ขนาดของเขาเลย